สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวนั่งรถผ่านหลายวันแล้วนะครับ วันนี้พอดี เห็นแพ็คละร้อยก็เลยน่าสนใจนะครับ แต่เรามาอุดหนุนร้านนี้สักหน่อยนะครับร้านทุเรียนนะครับแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุเรียนหนึ่งร้อยบาท วันนี้น่ากินมากเลยนะ
ให้อยู่แถบนะจ๊ะ มีปัญหามาบอกมาเปลี่ยนได้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ
โดนหมอไปแล้ว
ดูได้นะคะ
เป็นเจ้าเดียวกันกับตลาดโกสุมไหม
อะไรนะจ๊ะ
ตลาดโกสุมเจ้าเดียวกันไหม
ฝากตัวสุมอยู่ตรงนี้จ้ะ
เอาตลาดตลาดโอโซน
ใช่จ้า
เจ้าเดียวกันใช่ไหม <laughs> บอกบอกตลาดผิดขอโทษที
ร้อยเดียวจ้า
เอออยากได้ร้อยหนึ่งนี่แหละมันถูกดี
นี่เลยกินได้เลย
พอกินได้ ถ้าแพงๆก็กินไม่ค่อยได้ เออนี่อันนี้ก็โอเค
อันนี้นุ่มตามที่หนูเขียนเลยจ้า
นุ่มนุ่มคือ
ถ้ากินนุ่มนุ่มนิ่มมาจ้ะ
อ๋อนุ่มนิ่มใช่ไหม
ใช่จ้า
ของพี่โอนได้ไหม
โอนได้จ้า
ถ่ายวิดีโอ มาซื้อได้นะไม่รู้ชื่อร้านอะไร
ดูได้จ้า
แพ็คละหนึ่งร้อยบาท
ชอบแพ็คใหญ่ไหม
ร้านนี้เขามีขายหลายอย่างนะท่านผู้ชมเป็นทุเรียนแปรรูปนะครับทุเรียนทอดก็มีนะครับเป็นทุเรียนกวนนะครับก็มีหลายอย่างนะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับอยู่ใกล้ๆตลาดโกสุมนะครับเป็น ทางที่จะไปตลาดโกสุมเป็นทางเลี้ยวอะครับพอเลี้ยวปุ๊บก็เห็นร้านเลย ก็จะมีขึ้นป้ายว่าหนึ่งร้อยบาท ท่านใดอยากจะทานทุเรียนก็มาทานได้นะครับเพราะว่าที่นี่เขาจะขายตลอดปีเลยนะครับก็คือทุเรียน บางทีทุเรียนหน้าหมดอายุแล้ว หมดฤดูแล้วแต่ที่นี่ก็ยังมีขายนะครับมีขายตลอดเลยนะครับ
อ๋อ เนี่ยจ้ะได้ไหม ไม่ลองชะนีไข่เหรอ
อ๋อถ้าเขียนได้มีงานเดียว
ใช่จ้ะมีคนเดียวเป็นชะนีไข่
ชะนีหมอนทอง
ใช่จ้าใช่
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หมดเร็วอะจ้ะ ค่ะทอนสองเจ็ดนะจ๊ะ ใช่จ้ะแต่ แล้วพี่เขาจองเนี่ยจองให้เขา ใช่จ้ะ
โอ้นี้ อันนี้สองร้อยสามสิบ
เขาโทรมาสั่งไว้จ้ะ
ได้แล้วแหละพี่กินแล้ว
ไม่ใช่มามาบอกหนูได้เลย
<laughs> เออเออ
อันนี้เขาสั่งไว้จ้ะ
พี่ไปเจอไอ้ร้านตรงตลาดโอโซนอ่ะเขาบอกเจ้าเดียวกันกับ เจ้าเดียวกันกับตัวโกสุมเอ้าเจ้าเดียวกันเหรอบอกใช่ใช่ว่างี้เจ้าเดียวกัน
อันนี้สาขาหนึ่งจ้า
อ๋อ โอเคแล้วพี่ยิงแล้วนะ
จ้า